ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้ช่วงพี่ขวดเข้าครัวจะมาทำชา เอ็ม เค ทานกันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีทำง่ายมากเลยค่ะ แค่มีใบเตย ใบชาตราสามม้าเบอร์หนึ่งนะคะ แล้วก็ผ้าขาวบางสักผืนหนึ่ง หรือว่าจะเป็นผ้าที่กรองชาก็ได้นะคะ แล้วก็น้ำเปล่า สามลิตรค่ะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีทำกันเลยค่ะ ค่ะ เริ่มแรกนะคะ เราก็มาตัดใบเตยกัน ให้เป็นชิ้นสักประมาณหนึ่งนิ้วนะคะ วันนี้เราจะใช้ใบเตยประมาณแปดใบ ใบเตยเดี๋ยวนี้ก็หาซื้อไม่ยากนะคะ ตามตลาดก็มีวันนี้ อย่างวันนี้เราซื้อมาเนี่ยต้นหนึ่งนะคะ แค่ห้าบาทเท่านั้นเอง แต่ถ้าเกิดว่าบ้านใครปลูกใบเตยอยู่ก็ดีเลยนะคะ นำมาใช้ได้ เราใช้ทั้งหมดแปดใบค่ะ เทน้ำเปล่าลงในหม้อนะคะ น้ำเปล่าวันนี้ที่เราใช้ก็สองขวดใหญ่นะคะ ขวดละ หนึ่งพันห้าร้อย ซีซี ก็ประมาณสามลิตรพอดีค่ะ จากนั้นก็นำใบเตยใส่ลงได้เลยค่ะ จับเวลานะคะ ประมาณสิบนาทีค่ะ นี่นะคะ วันนี้เราเตรียมเป็นผ้าขาวบางค่ะ ถ้าไม่มีก็ไม่เป็นไรนะคะ ถ้าไม่มีก็ใช้เป็นผ้ากรองชาหรือว่าผ้าอะไรก็ได้ที่มันพอจะไม่ให้ใบชาเล็ดลอดออกมานะคะ ใบชาตราสามม้านี่ใช้เป็นเบอร์หนึ่งนะคะ มันจะมีหลายเบอร์เวลาไปซื้อให้ดูด้วย ราคาก็วันนี้เราซื้อมา สี่สิบสาม บาทค่ะ กล่องหนึ่งมันจะประมาณ แปดสิบ กรัมนะคะ แต่วันนี้เราจะใช้แค่ สามสิบ กรัมค่ะ ก็กะกะเอาก็ได้นะคะ ก็ ไม่ต้องถึงครึ่งห่อค่ะ เกือบเกือบครึ่งห่อ นะคะ เสร็จแล้วก็ห่อเตรียมไว้นะคะ ระหว่างที่เรา รอต้มใบเตยอยู่นะคะ วันนี้ที่เราคิดจะต้มชา เอ็ม เค กันนะคะ ก็เพราะว่าจากคลิปที่แล้วที่เราทำหมูนุ่ม เอ็ม เค นะคะ พอเราไปทานกันเนี่ย หมูนุ่มเนี่ยมันก็เหมือนนะคะ คล้ายๆและมีความคล้ายเรียกว่าคล้ายดีกว่า คล้ายหมูนุ่ม เอ็ม เค มากๆเลย แต่เราพอทานทานไปแล้วเรารู้สึกว่ามันขาดอะไรไปอย่างนะคะ พอนึกไปนึกมา อ๋อ มันก็คือชานี่เอง ไปค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกัน ตอนนี้น้ำก็เดือดได้ที่แล้วค่ะ ค่ะ ตอนนี้ก็คือครบ สิบ นาทีแล้วนะคะ ปิดไฟได้เลยค่ะ เสร็จแล้วก็นำชาที่เราห่อเตรียมไว้นะคะ ลงแช่ได้เลยค่ะ อันนี้ที่สำคัญคือเราต้องปิดไฟก่อนนะคะ ถ้าเราไม่ปิดไฟแล้วก็ แช่ใบชาไปตอนที่น้ำยังเดือดแบบเปิดไฟเนี่ยมันจะทำให้ขมนะคะ อันนี้คือปิดไฟปุ๊บแล้วก็นำใบชาลงแช่ ใช้เวลาแช่ประมาณ สิบ นาที เริ่มจับเวลาได้เลยค่ะ ค่ะ ตอนนี้ก็ครบ สิบ นาทีแล้วนะคะ เราก็นำชาขึ้นได้เลยค่ะ เสร็จแล้วก็ช้อนพวกใบเตยนะคะ ออกให้หมดค่ะ ช้อนออกให้หมดเลยนะคะ แล้วเราก็วางทิ้งไว้ ให้เขาเย็นก่อนนะคะ ทีเนี้ยเราก็ใส่ขวดแล้วก็แช่ตู้เย็นเก็บไว้ทานได้หลายวันเลยล่ะค่ะ นี่นะคะ เพียงแค่นี้เราก็จะได้ชา เอ็ม เค เอาไว้ทานที่บ้านกันแล้วค่ะ
อย่าลืมกดติดตามช่องพี่ขวดพาเที่ยวเพื่อชมคลิปใหม่ๆกันได้นะครับ ขอบคุณครับ